สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำช่องทางการขายผ่าน Facebook 1. การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เช่น Facebook วิธีสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ 1. โพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของคุณ โพสต์ให้พอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ 2. โต้ตอบใต้โพสต์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็น Facebook ร้างไปได้ หมดความน่าเชื่อถือ 3. บอกว่าสินค้าของเรานั้นดีแค่ไหน ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร
2. วิธีการโพสต์ขายในกลุ่ม Facebook ตัวอย่างคุณเป็นเจ้าของร้านขายหนังสือก็ต้องมองหากลุ่มใน Facebook ที่เกี่ยวกับหนังสือการขายหนังสือค้นหากลุ่มซื้อขายหนังสือด้วยคำว่าหนังสือซื้อขายกดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นให้ Facebook แสดงผลเฉพาะกลุ่ม Facebook ที่มีค่าที่เราค้นหา
ช่องทางการทำตลาดฟรีที่กำลังมาแรงคือไลฟ์สดบน Facebook และมีแนวโน้มที่จะแรงมากขึ้นไปอีก ไม่ต้องใช้เทคนิคในการทำเหมือนการลงโฆษณา สิ่งที่ต้องมีคือความถี่ในการไลฟ์สด ความเป็นเอกลักษณ์ของร้านนะคะ คุณก็ต้องเริ่มการไลฟ์สดได้เอง ไม่ว่าจะขายอะไรอยู่ที่ไหน เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ตก็เริ่มไลฟ์สดขายสินค้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำช่องทางการขายผ่าน Facebook แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ